ด่าเราก็ช่างเถอะเราก็รักษาใจของเราได้ ปากคนมันห้ามไม่ได้ เหมือนที่พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง ว่าสองพ่อลูกนะไปซื้อม้า เดินทางไปซื้อม้าแล้วก็ไปได้ม้าตัว ยังไม่โตเต็มที่นะพ่อลูกก็คิดว่าโอ้ถ้าจะขี่ก็สงสาร นะก็พา กันจูงม้ามา มีคนเดินผ่านมา เขาก็ว่าให้โอ้ย โง่สองพ่อลูกเนี่ยโง่มีม้าก็ไม่ยอมขี่ เดินจูงอยู่ได้เฮ้อคนโง่แบบนี้ก็มี สองพ่อลูกได้ยินดังนั้นก็พากันขึ้นขี่ม้าทั้งสองคน ต่อมาก็มีคนผ่านมาอีก โอ้ยสองพ่อลูกเนี่ย ไม่มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ม้าตัวเล็กนิดเดียวขึ้นไปขี่บนหลัง โอ้ยคนใจดำอำมหิตอย่างนี้ก็มี ได้ยินดังนั้นพ่อก็ลง ให้ลูกนั่งอยู่บนหลังม้าพ่อก็จูงม้า เดินไปอีกมีคนเดินผ่านมาอีก โอ้ลูกอกตัญญู พ่อแก่แล้วก็ตัวเองนั่งบนหลังม้าสบาย ลูกแบบนี้ก็มี ลูกได้ยินดังนั้นก็ ลงจากหลังม้าให้พ่อขี่บ้าง ผ่านไปอีกมีคนเดินผ่านมา ว่าให้อีกโอ้ยไอ้พ่อใจดำอำมหิตแหมตัวเองนั่งบนหลังม้าสบายปล่อยให้ลูกเดินอยู่ได้ สองพ่อลูกคิดว่าโอ้ย เราเดินจูงม้า ทั้งสองคนก็หาว่าโง่ ขึ้นขี่ทั้งสองก็หาว่าไม่มีเมตตากรุณา ปล่อยลูกขี่ก็หาว่าลูกอกตัญญู นะพอพ่อขี่ก็หาว่าพ่อใจดำ โอ้ พากันลงจากหลังม้าเดินจูงม้าไปใครจะว่าอะไรไม่สนใจทั้งนั้น คือเราไม่สามารถไปห้ามปากคนได้หรอกปากคนมันจะด่าก็ได้สรรเสริญก็ได้ เนี่ย ต้องอดทน ถ้าไม่มีคนมาด่าเราจะรู้ไหมว่าเราจะทนได้ไหมเดี๋ยวก็เป็นแม่ชีตอแหล <laughs> พระอาจารย์เล่าฟังบ่อย อยู่ในป่าคนเดียวไม่รู้จะโกรธใครโอ้ยฉันนี่บรรลุอรหันต์แล้วมั้งเนี่ยไม่มีความโกรธอะไรเลย ออกจากป่ามาอวดให้หลวงพ่อฟังน่าจะเป็นหลวงพ่อชาญ หลวงพ่อฉันไม่โกรธใครแล้ว โอ้ฉันทะลุแล้วไม่ใช่ฉันบรรลุแล้วฉันไม่มีความโกรธใครเลย ไปอยู่ในป่าคนเดียวจะโกรธใครล่ะ มันไม่มีสิ่งที่มากระทบอ่ะนะ วันที่สองก็มาแล้วหลวงพ่อฉันไม่โกรธใครแล้วฉันทะลุแล้ว หลวงพ่อก็ฟังเฉยวันที่สามมาแล้ว หลวงพ่อฉันไม่โกรธใครแล้วฉันไม่มีความโกรธแล้ว หลวงพ่ออดไม่ได้ก็ทดสอบดูหน่อยสิจริงเหรอ อีตอแหล เจอคำว่าอีตอแหลเท่านั้นแหละโอ้ย กิเลสมันผุดมาจากไหนก็ไม่รู้เต้นเร่าเร่าชี้หน้าด่าหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าฉันได้ไงเนี่ย หน้าแดงนะปากสั่นๆความโกรธมันผุดมาจากไหนก็ไม่รู้ หลวงพ่อก็เลยย้อนไปว่าไหนว่าไม่มีความโกรธแล้วไง กว่าจะได้สตินะ บางทีกิเลสมันหลอก นะ ใครจะด่าใครจะบ่นก็ทนเอา รักษาใจเราให้ร่มเย็นเป็นพออย่าลืมคาถาที่ พระอาจารย์บอกนะ ถ้าทำได้นะ อย่าว่าแต่โยมเลยที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์ก็โดนในพวก ที่มัน ทิฏฐิมานะสูงมันก็มาย้อนแย้งแต่พระอาจารย์ไม่สนใจละ ใครจะรักใครจะชังช่างเถอะมีคนรักก็มีคนชังเนี่ย มีคนมาทดสอบพระอาจารย์ทุกวันนะ แต่ไม่สนใจลบทิ้งแล้วก็แล้วแบนแล้วก็แล้ว มีมาทุกวันแต่ไม่สนใจใครจะรักใครจะชังช่างเถอะใครจะชูใครจะเชิดก็ช่างเขา ใครจะด่าใครจะบ่นก็ทนเอาทนได้ไหมถ้าทนได้ก็สบาย ทนไม่ได้ก็เป็นทุกข์อีกนะ ด่ากันไปด่ากันมาเดี๋ยวก็ได้ตบกันตบตีกันฆ่ากัน เนี่ย ยอมแพ้คนอื่นเพื่อเอาชนะตนเองรักษาใจของเราให้เป็นพระดีกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ยอมแพ้คนอื่นเพื่อเอาชนะตนเองถ้าฟังแล้วก็นำมาปรุงแต่งมันก็กระเพื่อมอย่างนั้นแหละ ถ้าทำเป็นหูหนวกตาบอดได้สบาย นะ ใครจะด่าใครจะบ่นก็ทนเอาขอแค่ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ทำได้ไหมถ้าทำได้ก็สบาย ทำไม่ได้ก็ทุกข์นั่นแหละ มึงด่ากูกูด่ามึง มันมีมึงมีกูไง มึงด่าใครด่ามึงนั่นแหละ ด่ามึงแล้วไปนึกว่าด่ากูจบ นะพระอาจารย์ขอเจริญพรลานะญาติโยมไปแต่เพียงเท่านี้ ขอการฟังธรรมทุกครั้งจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอัธยาศัยเป็นนิสัย ติดตามเราท่านไป จนกว่าจะบรรลุ ถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านนะจงมีจิตที่รู้ที่ตื่นที่เบิกบาน ขอให้ทำการงานด้วยความสุข ขอให้ขจัดทุกข์ให้ได้ด้วยปัญญา ขอให้มีดวงตาที่เห็นความจริงขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาท่านที่เจ็บนะก็ขอให้ทน ท่านที่จนนะก็ขอให้รวยกุศลคุณงามความดี ท่านที่ป่วยนะก็ขอให้หายส่วนท่านที่คิดร้ายนะก็ขอให้กลับใจ ส่วนท่านที่ไม่มีใครนะก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆก็แล้วกัน ธรรมะสวัสดีมีความสุขทุกทุกท่าน บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม